สวัสดีครับ เจอกับอาจารย์ออสอีกครั้งนะครับ กับผลิตภัณฑ์ดีๆ รอบนี้ Dr.Ozz Soft Gel นะครับ ขนาด 120 แคปซูล ในกระปุกสีทองภายใต้แบรนด์ของบริษัท Dr.Ozz กรุ๊ปประเทศไทยจำกัด ใครที่ชอบ Fish Oil น้ำมันปลานะครับ มาทางนี้เลยนะครับ อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 นะครับ ซึ่งตัวน้ำมันปลาเองเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการบำรุงสมองและก็ระบบประสาทนะครับ เนื่องจากว่าอุดมไปด้วย DHA นะครับเป็นองค์ประกอบสำคัญของสมองแล้วก็จอประสาทตาช่วยเสริมความจำสมาธิ แล้วก็ช่วยทำให้ลดการเสี่ยงในเรื่องของอัลไซเมอร์ได้ ลดการอักเสบนะครับ ตัวนี้ผนึกกำลังกับตัว Hemp Seed Oil ซึ่งมีสารสกัด CBD อยู่ในนั้นแคปซูลละ 5 มิลลิกรัมด้วยกันนะครับ EPA นะฮะใน Fish Oil น้ำมันปลาจะช่วยลดการผลิตกระตุ้นสารอักเสบนะครับ แล้วก็บรรเทาอาการโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ลำไส้อักเสบเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นตัวนี้บำรุงร่างกายเป็นอาหารเสริมที่ดีมาก ลดไขมันและน้ำตาลในเลือด ระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือด ช่วยลด LDL ช่วยเพิ่ม HDL ไขมันเลวเอาออกไขมันดีคงไว้สร้างเพิ่มนะครับ ป้องกันโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดได้ดีมาก ลดความเสี่ยงของหลอดเลือดอุดตันนะครับ ปรับสมดุลของโลหิต ลดการแข็งตัวของเลือด บำรุงสายตาด้วยความเข้มข้นของ DHA ที่อยู่ใน Fish Oil อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 นะครับ เป็นองค์ประกอบหลักเลยนะครับ ที่จะชะลอในเรื่องของจอประสาทตาในผู้สูงอายุ หรือที่เขาเรียกว่าโรค AMD นะครับ ส่งเสริมสุขภาพจิตนะฮะ ตัวนี้มีส่วนผสมของ CBD จาก Hemp Seed Oil เสริมเข้าไปด้วยนะฮะในเรื่องของ ADHD นะฮะช่วยลดความเสี่ยงภาวะซึมเศร้าวิตกกังวลสมาธิสั้นทำให้หลับง่ายหลับลึกนะฮะเสริมภูมิคุ้มกัน และระบบคุ้มกันทำงานได้ดีมากๆ